ทริคง่ายๆในการเตรียมโต๊ะดินเนอร์รับวาเลนไทน์นะคะให้เหมือนบ้านร้อยล้านทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ กดหัวใจแล้วกดติดตามช่องไว้ก่อนนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะมาดามแนทจะมาพูดถึงวันวาเลนไทน์ที่ทุกคนกำลังคิดอยู่นะคะว่าจะออกไปทานข้าวข้างนอกก็กลัวรถติดนะคะ จะจองร้านเนี่ยโอ้โหป่านนี้ร้านก็เต็มกันไปเยอะแล้ว อยากจะทานข้าวง่ายๆกับแฟนที่บ้าน แต่ก็อยากทำให้วันนั้นรู้สึกพิเศษมากเหมือนกับบรรยากาศของบ้านร้อยล้านเลยนะคะ มาดามแนทนะคะจะแนะนำเลยค่ะว่าก่อนอื่นคุณเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ซึ่งหาได้ง่ายในบ้านเลย คือของหลักนี่คือจานชามนะคะ ขอให้เป็นสีครีมครีมขาวๆเป็นใช้ได้นะคะ และช้อนส้อมนะคะ ถ้าอยากจะให้พิเศษขึ้นมานะคะ ก็เลือกเป็นสีนะคะ สีทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็แก้วนะคะ เราก็เลือกแก้วที่มันมีพิเศษ ถ้าเราอยากจะมีเครื่องดื่มนะคะ อย่างเช่นไวน์แชมเปญเราก็เลือกแก้วทรงแบบนี้นะคะ ซึ่งตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายค่ะนะคะ และที่สำคัญนะคะ ดอกไม้เนี่ยเป็นไฮไลท์เลยค่ะ เพราะทำให้เกิดบรรยากาศขึ้นนะ เหมือนกับบ้านแบบระดับร้อยล้านเลย เพราะส่วนมากเนี่ยบ้านระดับหรูอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะแต่งบ้านให้ดูสวยงามหรูหราด้วยดอกไม้ค่ะ เอาละค่ะ ดอกนี้นะคะเรียกว่าไลเซนทัสค่ะ เพราะว่าวันวาเลนไทน์บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ดอกกุหลาบนะคะ ที่มีราคาอาจจะแพงมากสำหรับวันนั้นนะคะ เราก็ใช้ไลเซนทัสแทนได้นะคะ ซึ่งวันนี้ที่จัดมาเนี่ยก็กำหนึ่งประมาณสัก สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดามแนทก็สั่งมา สองกำนะคะอ่ะและที่สำคัญมันจัดง่ายด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดามแนทเราใส่น้ำลงไป เราก็ดูถ้าเราชอบแบบก้านยาวเราก็จัดแบบนี้นะ ถ้าเราอยากได้สั้นเราก็ตัดให้มันสั้นลงนะคะอ่ะดูนะเนี่ยแค่เสียบลงไปแบบง่ายๆเลย เพราะเชฟของดอกไม้เขาสวยอยู่แล้วนะคะ เราแค่จัดให้มันแบบรอบๆอะค่ะ มันก็จะได้แบบแจกันที่สวยงาม ประหนึ่งว่าตอนนี้นะคะ เราจัดดอกไม้สำหรับบ้านร้อยล้านอยู่เลยนะ เอาละค่ะ ทีนี้ พอเรามีดอกไม้เนี่ยที่เป็นดอกจริงแล้วนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีดอกจริงเราก็ใช้ดอกไม้ที่แบบเป็นดอกไม้ประดิษฐ์อะไรได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบมีทุกอย่างในวันนั้นนะคะ ถ้ามันหายากนะคะ เพราะว่าเราใช้แทนกันได้อะเดี๋ยวตอนนี้เราใช้ดอกไม้อันนี้แทนค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ มาดามแนทเลือกจัดโต๊ะแบบตามขวางนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะอยากจะมีความใกล้ชิดกันกับแฟนแบบอย่างเงี้ย นั่งแล้วรู้สึกใกล้ชิดกันมองหน้ากันจับมือกันง่ายๆนะคะ หรือว่าเข่าชนกันอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เราก็จัดแบบนี้เลยนะคะอ่ะให้ดอกไม้มาใกล้ๆนิดนึงนะคะอ่ะเริ่มจากผ้ารองจานนะคะ อ่ะพอเรามีผ้ารองจานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดจานอาหารที่มาดามแนทวางไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำนะคะว่าถ้าเราอยากจะให้มันพิเศษเหมือนกับเรานะคะดินเนอร์อยู่ในบ้านหรูร้อยล้านนะคะ เราก็ต้องจัดโต๊ะให้หรูหราประหนึ่งคนบ้านร้อยล้านเขาทานกันต้องทำแบบนี้ค่ะ วางจานแล้วก็เลือกไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะอันดับแรกนี่ค่ะ วางซ้อนกันนะคะ เหมือนกับว่าเราต้องมี appetizer มีสลัดก่อน แล้วก็ค่อยเป็นอาหารจานหลักนะคะ ไว้ตรงนี้ก่อน สังเกตไหมคะ เห็นไหมคะ พอเรามีเป็นสีครีมครีมสีขาวๆ ตัดกับของตกแต่งที่เป็นสีชมพูหรือว่าชุดเสื้อผ้าอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยิ่งจะทำให้โต๊ะอาหารโดดเด่นนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดามแนสจัดช้อนส้อมก่อน วันนี้เราอุปโลกไว้ว่าเป็นมื้อง่ายๆ ที่แบบไม่ได้มีสเต็กไม่ได้มีอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีแต่ช้อนส้อม ไม่จำเป็นต้องมีมีด เห็นไหมคะ ง่ายมาก คือความใส่ใจความตั้งใจแล้วเราก็เลือกนะคะ ทริคเล็กๆน้อยๆแบบนี้ทำให้มันหรูหราขึ้น และสิ่งที่ทำให้เพิ่มความหรูหรานะคะ คือผ้าเช็ดปากนะคะเนี่ยเราใช้เป็นผ้าเลยก็ได้หรือเป็นกระดาษก็ได้ ซึ่งมีขายที่อีเกียนะคะ ริงแบบนี้ก็มีที่เซ็นทรัลวางอย่างนี้เห็นไหมคะ เก๋ขึ้น อยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำยังไงง่ายมาก นี่ค่ะ ใช้กระดาษแบบนี้คลี่ออกมาเห็นไหมคะ แล้วจับตรงกลางนี่นะคะ จับนี้นี่ค่ะ ทำง่ายแบบธรรมชาติอย่างนี้เลย แล้วเราก็ใส่ริงเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างเราทำด้วยความใส่ใจอะค่ะทำแบบธรรมชาติก็ง่ายๆเห็นไหมโต๊ะ พิเศษขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวขอเอานี้หลบไปก่อนนะ อ่ะทีนี้เราก็มาจัดแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำอันนี้เป็นน้ำดื่มนะ เราก็จัดไว้ข้างซ้ายฝั่งนี้ อันนี้ก็จัดซ้าย แล้วก็เรื่องเครื่องดื่มเนี่ยเราวางไว้ที่หลังนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะจัดไว้เลยนะคะ อยากให้พิเศษเราก็จัด ขึ้นไป นี่นะคะ นี่ได้ นะคะ นี่ก็ได้ค่ะ นี่ก็ได้ค่ะ นี่ก็อ่ะเราก็มาใกล้ๆทีนี้เนี่ยอาหารนะคะที่เราเสิร์ฟเราก็เสิร์ฟสลัด นะคะผ้ารองจานอะไรเสร็จแล้วก็เสิร์ฟสลัดเสิร์ฟอะไรไป แล้วถ้าเกิดว่าเราทานอาหารจานหลักอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยยกจานหลักเนี่ยออกแล้วเราก็ จัดมาเป็น จานที่เป็น ของหวานได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือไปแทนกันเนี่ยนะคะ ให้บรรยากาศเป็นยังไงคะ เรียบง่ายนะคะ หาได้ทุกอย่างในบ้านหรือว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตง่ายๆก็ได้ ถ้าใครไม่มีโต๊ะขาวๆแบบนี้ ผ้าปูโต๊ะค่ะง่ายๆเลยนะคะ ใช้ผ้าปูโต๊ะปูก็ให้บรรยากาศที่หรูหราแล้วนะคะสำคัญก็คือสีที่เราเลือกตามที่แนะนำค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบทริคง่ายๆที่มาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ การจัดโต๊ะดินเนอร์ให้เหมือนกับบ้านร้อยล้านค่ะ อีกเรื่องนึงที่สำคัญตอนนี้เราจัดโต๊ะแบบแนวตามขวางใช่ไหมคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจะให้มันหรูหราขึ้น อยากจะแบบเหมือนกับว่ามีระยะที่ไกลขึ้น เพราะว่ามีอาหารเยอะนะคะ หรือบางคนมีฝีมือทำอาหารเก่งนะคะ มีหลายจานเราก็สามารถจัดแนวยาวได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ แล้วคุณดูแล้วคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ว่าชอบแบบแนวตามขวางแบบนี้หรือตามยาวอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ถ้าอยากได้แบบตามยาวนะคะ เราแค่เปลี่ยนมุมค่ะ อันดับแรกเอาของหลักก่อนเลยนะคะ คืออันนี้นะคะ ชุดจานชาม แก้วน้ำนะคะ ของหวาน ไว้มุมก่อน แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ นี่เราต้องตั้งอย่างนี้นะคะ จะได้ไม่บังหน้าของ การทานอาหารนะคะ ครู่นะคะ มุมนี้นะคะ เราก็จะมีสเปซเห็นไหมคะ สเปซของ มีสเปซที่ยาวขึ้นนะคะ ดอกไม้เนี่ยจะบอกว่าเราอย่าวางไว้กลางอย่างนี้นะคะ มันเกะกะ มันมองหน้ากันไม่เห็น อ่า เดี๋ยวนี้อยู่ซ้ายมือแก้วน้ำนะคะ ซ้ายค่ะ อันนี้เราเก็บไว้ก่อน นะคะ เก็บไว้อย่างนี้นะคะ ทีมงานคะ มองนี่นะคะ เออ เธออย่าหัดดูโทรศัพท์ดิเวลาไอ้เนี่ย มันต้อง อะละค่ะ เราเนี่ยนะคะ มาเลื่อน เสร็จยัง โอ้ ตาย ไม่คิดไว้ล่วงหน้า ถ่ายมุมนี้ เอาหยุดก่อน ได้ยัง หยิบออกมาเลย เก้าอี้นั่นด้วย
มันเห็นมันเห็นแค่นิดเดียวแต่มันมัน
เออ แต่มันไม่นั่นไง เอาใหม่ ถึงตรงไหนเมื่อกี้ เดี๋ยวจะได้ตัดถูก
ต้องทำเป็นแบบจัดจัดแล้วก็แบบ ที่ดอกไม้ไม่บังหน้า
อืม โอเค เราก็จัดแบบนี้นะคะ มันก็จะมีสเปซตรงนี้เยอะขึ้นเห็นไหมคะ ถ้าใครที่ทำอาหารเก่งนะคะ แล้วเราจะมีจานอาหารไว้เลย แบบไม่ได้แบบทานทีละจาน แล้วก็วางจานอาหารไว้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ทานด้วยกันอย่างนี้นะคะ